เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดตราดนะฮะเขาเรียกว่ามารดาแลนด์จุดเช็คอินใหม่ครับชื่อเพราะเชียว
คือที่ไหนอะ มารดาแลนด์เหรอ
มารดาแลนด์อ่ะ นะพาไปเที่ยวกันเลยครับที่มารดาแลนด์นะฮะจังหวัดตราดครับคุณพื้นที่กว่า100 ไร่อ่ะถูกพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะพร้อมในนั้นมีคาเฟ่ให้บริการอาหารและเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ
กลายเป็นจุดพักผ่อนและก็จุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดตราดเลยครับคุณแม่คุณพ่อจ๋าที่เมืองตราดของเราเนี่ยเป็นเมืองที่อะไรนะ
อืม
ฝน8แดด4 นะครับฝนจะลงอยู่เรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นอากาศเขาเนี่ยจะร่มรื่นเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะครับซิสเตอร์บุญเลิศผู้อำนวยการโรงเรียนมารดานุสรณ์เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกยางพาราพอราคามันตกต่ำอ่ะ
ใช่
หรือ ก็ปรับไปเป็นไร่นาสวนผสมและแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรซะเลย
อืม อืม
นะฮะและช่วงโควิดที่มันระบาดน่ะ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษานะครับคุณไม่รู้จะทำอะไรก็บอกว่ามันช่วงว่างในช่วงนั้นด้วยนะฮะ
อืม
มาร่วมกันปลูกข้าวปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกสมุนไพรเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดนี่อาศัยช่วงที่โควิดมันระบาดในช่วงนั้นนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยต่อยอดมาได้นะฮะอาจารย์ภูมิพัฒน์นะครับผู้ดูแลโครงการเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าที่เนี่ยเขาแบ่งเป็น2โซนมันจะมีโคกหนองนาและก็สวนผลไม้ด้วย
ค่ะ
มีเสียงของอาจารย์ด้วยนะเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สิครับ
ค่ะ
โซนแรกเนี่ยจะเป็นโซนที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการทำนานะครับ ตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสวนสัตว์นะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟ ไว้บริการนักท่องเที่ยว ก็ยังมีอีกโซนหนึ่งที่จะเป็น สวนผลไม้นะครับ ก็มีทุเรียน มีมังคุดนะครับ แล้วก็มีอะโวคาโด
นี่นะคะก็
อะโวคาโดก็มี
ใช่มีหลายอย่างเลยนะแวะไปเช็คอินหรือว่าไปกินเที่ยวกันได้เลยที่มารดาแลนด์นะคะอยู่ที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงนะคะจังหวัดตราดนี่เอง
เขามีเวลาเปิดปิดด้วยนะครับเปิด 8 โมงปิด5
ค่ะ
โมงครึ่งตอนเย็นๆนะครับหยุดทุกวันจันทร์
ใช่เลย หยุดทุกวันจันทร์
ครับไปกันได้ไปชมกันได้ครับที่นี่บรรยากาศดีๆ
ไป ใช่เลยค่ะวันนี้ก็ไปได้